สบายดี สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ ดิฉันอยู่ที่สปปลาวค่ะ มาดูธุรกิจคาเฟ่อเมซอนที่นี่ค่ะ และสาขาที่อยู่นี่นะคะ ก็เป็นสาขาหลวงพระบางค่ะ การออกแบบนะคะจะสอดคล้องกับหลวงพระบางเมืองมรดกโลกค่ะ และที่สำคัญนะคะที่สาขานี้ยอดขายในแต่ละวันเนี่ยเคยสูงสุดเกือบ หนึ่งพัน แก้วค่ะ สูงสุดในฝั่งลาวตอนเหนือเลยนะคะ แต่ถ้าวันธรรมดาทั่วๆไปก็ประมาณ ห้าร้อย แก้ว และที่สาขานี้เนี่ยนักธุรกิจชาวสปปลาว เขาซื้อแฟรนไชส์มาลงทุนที่นี่ เดี๋ยวมาคุยกับเขากันค่ะ
ข้าพเจ้าชื่อศรีสมบัติ
ซื้อแฟรนไชส์จาก โอ อาร์ นะคะ ก็คือคาเฟ่อเมซอนเนี่ยมาลงทุนที่นี่
เจ้า
เป็นยังไงบ้างลูกค้าคึกคักไหมคะ
มีลูกค้าหลายเต็มปกติ มื้อหนึ่งต่ำสุดก็กี่ไร่ก็จอกเนาะ
วันหนึ่ง วันหนึ่งต่ำสุดก็คือสี่ร้อย
ต่ำสุด สี่ร้อยกว่าแก้วเจาะเจาะ
กว่าแก้ว แล้วเคยสูงสุดนี่กี่แก้วคะ
อ่าสูงสุดจะเก้าร้อยกว่าจอกแต่พบ
สูงสุด เก้าร้อย กว่าจอก
แม่น
รู้สึกอย่างไรบ้างที่มาร่วมธุรกิจกับ Amazon คะ
ข้าพเจ้าภูมิใจหลายที่ได้เป็นคู่ร่วมค้ากับบริษัท พี ที ที ลาวเนาะที่เฮ็ดร้านกาแฟอเมซอนเนาะภูมิใจหลายที่สุดเนาะหลวงพระบางเป็นเมืองมรดกโลกเนาะเรื่องการเฮ็ดการก่อสร้างทุกอย่างเรื่องเฮ็ดปลูกเฮือนนี่อยู่ในเมืองเนาะมีเขตโอโซนของมรดกเนาะเราต้องได้ตกแต่งทางนอกและทางใน
ท่านผู้ชมคะดูบรรยากาศข้างนอกแล้วก็ร่มรื่นนะคะ เข้ากับเมืองมรดกโลก นี่ดูฝ้าเพดาน มันวิจิตรมากเลยอะ
อันนี้ลาย ผ้าลายลาวเนาะ
มีผ้าลายลาว นี่ก็เหมือนเป็นฝ้า
ครับเจ้า
แต่ใช้ผ้าลายลาวเป็นฝ้าแทน
เจ้า เจ้าแม่
ทางนู้นเด่นตามากเลยอะมันคืออะไรคะ
เป็นดอยแก้วเป็นเฮ็ดน้ำตกตาดกรุงศรีพอหลวงพระบางมีน้ำตกตาดกรุงศรีมีถ้ำติงเนาะมีพระราชวังแต่เราได้เอาตัวธรรมชาติอยู่ตาดกรุงศรี
เอาเป็นว่าวันนี้นักธุรกิจที่เขาซื้อแฟรนไชส์อันนี้คือลงทุนเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์
เจ้าแม่เราเราลงทุน
ค่ะ ซื้อแฟรนไชส์จากโออามาเนี่ยรู้สึกภูมิใจ แล้วก็ดีใจที่ได้ร่วมธุรกิจกัน
เจ้า เจ้าเจ้าเจ้า
แหมวันหนึ่งเนี่ยท่านผู้ชมคะ เกือบ หนึ่งพัน แก้ว สูงสุดเลยนะ
ครับ
สูงสุดในลาวไหมเนี่ย
ภาคเหนือของลาวหลวงพระบาง
<laughs> ค่ะ ยินดีด้วยแล้วก็ยินดีที่ได้เจอกันในวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ
เจ้าเจ้าเจ้า ครับขอบคุณโชคดีเจ้าเจ้าขอบใจเจ้า
คณะสื่อมวลชนได้เยี่ยมชมคาเฟ่อเมซอนอีกหนึ่งสาขา ซึ่งเป็น concept store สาขาโรงกายศิลป์ ณ เมืองจันทบุรี นครหลวงเวียงจันทร์ ซึ่งนับเป็นคาเฟ่อเมซอน concept store แห่งแรกในต่างประเทศ ที่พร้อมเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของนครหลวงเวียงจันทร์ ด้วยแนวคิดประตูสู่วัฒนธรรมท้องถิ่น ได้รับการตอบรับจากผู้บริโภคชาวลาวเป็นอย่างดีค่ะเมนูพิเศษที่สาขาโรงกายศิลป์นะคะ ได้แก่ตำบักหุ่ง เครื่องดื่มที่ผสมผสานวัฒนธรรมท้องถิ่นของลาว มาเป็นจุดเด่น ได้แรงบันดาลใจมาจากส้มตำลาว โดยใช้ชาขาว ซึ่งเป็นสินค้าหลักของแขวงพงสาลี เป็นเบสของเครื่องดื่ม ผสมไซรัปแตงกวา ให้รสชาติเปรี้ยวอมหวาน เบียร์ลาวกระเจี๊ยบ สร้างสรรค์จากเบียร์ลาว ผสมกับไซรัปกระเจี๊ยบ และกายสินเฟปเป้ นำกาแฟมาปั่นกับนมและมะพร้าว ด้านกลยุทธ์การลงทุนของ โอ อาร์ ในสปป.ลาว ไปคุยกับ ซี อี โอ กันค่ะ
การลงทุนของ โอ อาร์ นะครับในปีปัจจุบันจนถึงปี สองพันสามสิบ เนี่ยเราให้ความสำคัญในการลงทุนต่างประเทศนะฮะภาพใหญ่ในประมาณ แปดพัน ล้าน รวมถึงประเทศลาว กัมพูชา เวียดนาม ฟิลิปปินส์ นี่คือภาพใหญ่ครับผม
ค่ะ แปดพัน ล้านนี่คือช่วงกี่ปีคะ
ช่วงตั้งแต่ปีปัจจุบันจนถึงปี สองพันสามสิบ
แล้วถ้าเจาะลงมาที่สปป.ลาวเป็นยังไงบ้างคะ
คือสปป.ลาวเนี่ยให้ความสำคัญคนไทยกับคนลาวนะครับเราคุ้นเคยกันแล้วเรามีวัฒนธรรมที่ใกล้เคียงกัน จะเห็นได้ว่าปัจจุบันเนี่ยเราขยายนะครับในส่วนของ พี ที Station ประมาณ ห้าสิบห้า Station แล้วนะครับรวมทั้งมีคาเฟ่เมซอนเกือบร้อยสาขาแล้ว เรายังให้ความสำคัญในเรื่องของตลาดพาณิชย์หรือตลาดอุตสาหกรรมนะครับซึ่งเป็นโอกาสที่ดีมาก เพราะว่าเรามีความใกล้ชิดกันพรมแดนติดกัน ระบบโลจิสติกส์แล้วก็ความสัมพันธ์ที่ดีนะครับกับประชาชนชาวลาว ผมมองว่าเราสามารถขยายธุรกิจในเรื่องของพลังงานอีกได้อีกเยอะ นักธุรกิจไทยที่เข้ามาลงทุนในลาวเขายังใช้พลังงานอีกมากมายนะครับซึ่งตรงนี้ โอ อาร์ ก็เห็นโอกาสไม่ว่าจะทั้งในส่วนของน้ำมันเตานะครับน้ำมันดีเซลนะครับรวมทั้งยางมะตอยที่มีโอกาสในการขยายตัวในการเจริญเติบโตของประเทศลาวครับผม
ค่ะก็คือมีทั้งเรื่องของพลังงานน้ำมัน
ครับ
แอล พี จี รวมไปถึงคาเฟ่อเมซอนด้วย
ครับ ครับแล้วรวมไปถึงพลังงานสะอาด ซึ่งเราพยายามที่จะเข้าสู่พลังงานสะอาด อย่างเช่น แอล เอ็น จี ตรงนี้เราก็พยายามพูดคุยข้างหลังผมก็เป็น เอ็ม ดี ของ พี ที ลาว ดี เอ็ม ดี ด้านขวาผม มีการวิเคราะห์กันว่าโอกาสในการลงทุนเนี่ยมีแต่ business model ของเราในลาวเนี่ยเป็น business model ที่เราทำแบบกับ partnership นะครับ โอ อาร์ ก็ลงทุนประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะมีการผสมผสานในเรื่องของการทำงานร่วมกัน แต่เรามี partner ที่มีความเข้มแข็งนะครับ เพราะฉะนั้นการขยายธุรกิจเนี่ยประสานงานและทำงานร่วมกันครับผม
ยุทธศาสตร์เราจะมี partnership ที่แข็งแรงในพื้นที่
ใช่ครับ
จุดที่เรายืนอยู่นี่ก็คือคาเฟ่อเมซอนสาขาหลวงพระบาง
ใช่ครับ ใช่ครับ คอนเซปต์ที่เราพูดคุยกับ partnership เราเนี่ยเราผสมผสานความเป็นอัตลักษณ์ที่สวยงามนะครับวัฒนธรรมที่สวยงามของประเทศลาวนะครับเป็นความภูมิใจของคนไทยนะครับที่มาเปิดคาเฟ่เมซอนนะครับมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาใช้บริการมากมาย นี่ก็เป็นจุดที่มีความสำคัญมาก เพื่อเป็นก้าวต่อไปที่ โอ อาร์ ในส่วนของคาเฟ่เมซอนจะขยายธุรกิจไปในตลาดสากลมากขึ้นครับผม
ตลาดน้ำมันล่ะคะ การขยายตัวเป็นยังไงบ้าง ตัว พี ที ที Station นะคะ
ส่วนของน้ำมันเนี่ยยังมีความต้องการอยู่สม่ำเสมอ แต่สิ่งที่ challenge คือว่า โอ อาร์ ผมมองว่าโอกาสของ โอ อาร์ คือต้องขยายไปในส่วนของตลาดพาณิชย์มากขึ้น คือตลาดอุตสาหกรรม ผมมองว่าเป็นโอกาส แล้วรวมทั้งในส่วนของคาเฟ่เมซอนซึ่งยังมี location ต่างๆ ซึ่งเราก็พูดคุยกับนักธุรกิจหรือว่า partnership ที่มีความสำคัญในประเทศลาวครับผม
นอกจากนี้ พี ที ที ลาวยังให้ความสำคัญกับการสร้างการเติบโตในสามมิติอย่างมีประสิทธิภาพทางด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมซึ่งสอดคล้องกับเป้าหมาย โอ อาร์ สองพันสามสิบ พักสักครู่ค่ะช่วงหน้ามาดูการสร้างความมั่นคงระบบไฟฟ้าที่อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ